อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ สิบเอ็ดจุดสิบ นะคะ คณิตศาสตร์ป สาม เล่มสอง บทที่ สิบเอ็ด การวัดน้ำหนักค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวทค่ะ อยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ค่ะ อันนี้ก็ยังคงเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุนะคะ แต่ว่าในแบบฝึกหัดนี้จะเป็นการคูณแล้วก็การหารนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง แอปเปิลหนึ่งกิโลกรัม ทำน้ำแอปเปิลได้ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แม่ซื้อแอปเปิลสี่กิโลกรัม แม่จะทำน้ำแอปเปิลได้เท่าไหร่ อ่ะ อันนี้นะคะ โจทย์ถามว่าแม่จะทำน้ำแอปเปิลได้เท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือบอกข้อมูลมาว่าแอปเปิลหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยสามารถทำน้ำแอปเปิลได้ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แต่ว่าแม่เนี่ยซื้อมา สี่กิโลกรัม เพราะฉะนั้น เราก็ จะนำมาคูณนะคะ เพราะว่า มันเป็นการเพิ่มครั้งละเท่าๆกันจำนวน สี่ ครั้งนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราก็เขียนเลยค่ะว่า แอปเปิ้ล หนึ่งกิโลกรัม ทำน้ำ แอป เปิ้ลได้ อ่ะ ลืมไปว่าต้องแยกลิตรกับมิลลิลิตรด้วยเนาะ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร บรรทัดที่สองเขียนว่าแม่ซื้อ แอปเปิ้ล สี่กิโลกรัม นี่ก็มาคูณ ขีดเส้นหนึ่งเส้น สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ สี่ห้ายี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สี่แปดสามสิบสอง บวกสองเป็นสามสิบสี่ สามพันสี่ร้อย มิลลิลิตร หรือคิดเป็นลิตรกับมิลลิลิตรก็คือ สาม ลิตรกับอีก สี่ร้อย มิลลิลิตร นั่นเอง อันนี้ก็เขียนสรุปด้วยแม่ จะ ทำน้ำ แอปเปิล ได้ ก็คือ สาม ลิตร สี่ร้อย มิลลิลิตร อ่ะ นี้เขียนหรือด้วยนะคะ เสร็จแล้วในข้อที่หนึ่ง เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดว่าเขียนเร็วเกินไปแนะนำให้น้องๆนักเรียนหยุดวิดีโอก่อนนะคะ แล้วพอเราเขียนทันแล้วเราก็ค่อยกด play นะคะ ต่อมาในข้อที่สองค่ะ พ่อใช้ถังใบหนึ่งตักน้ำเต็มถังแล้วเทน้ำใส่โอ่งห้าครั้ง ได้น้ำเต็มโอ่งพอดี ถ้าโอ่งใบนี้มีความจุ สิบห้า ลิตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ถังใบนี้มีความจุเท่าไหร่ โจทย์ถามว่าถังใบนี้มีความจุเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือถ้าใช้ถังใบหนึ่งเนี่ยตักน้ำใส่โอ่งห้าครั้ง ได้น้ำเต็มโอ่งพอดี ซึ่งโอ่งเนี่ยมีความจุ สิบห้า ลิตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ข้อนี้นะคะ เหมือนมันเหมือนเป็นการยังไงอะเหมือนเป็นการอยากรู้ว่าถังหนึ่งถังเนี่ยมีปริมาตรเท่าไหร่เนาะ ก็เหมือนเป็นการแบ่งออกครั้งละเท่าๆกัน ข้อนี้ก็เอามาหารค่ะ เราก็เขียนไปเลยว่าโอ่งมีความจุ สิบห้า ลิตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใช้ถัง ตักน้ำเต็มโอ่งได้ห้าถัง อ่ะ ก็คือห้าครั้งนั่นเอง ได้ห้าถังหรือห้าครั้งก็ได้นะคะ อ่ะ นี้เราก็จะมาตั้งหารเนาะ ใช้หารสั้นแยกหน่วยลิตรกับมิลลิลิตรนะคะ เครื่องหมายหารสั้น ก็เขียน สิบห้า ลิตร แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หารด้วยห้า ห้าหารหนึ่งไม่ได้ใส่ศูนย์ ห้าหารสิบห้า ห้าอะไรให้ได้สิบห้าก็คือห้าสามสิบห้า ต่อมานำห้ามาหารสอง ห้าหารสองไม่ได้ใส่ศูนย์ ใช่ไหมคะ สองลบศูนย์เหลือสอง สองกับห้าเป็นยี่สิบห้า ห้าอะไรให้ได้ยี่สิบห้าก็ห้าห้ายี่สิบห้าใช่ไหมคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าลบกันเหลือศูนย์ ศูนย์กับศูนย์ เจอกันก็เป็นศูนย์ ห้าอะไรให้ได้ศูนย์ก็คือศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ สาม ลิตร ห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ นั่นก็คือถังใบนี้จะมีความจุ สาม ลิตร ห้าสิบ มิลลิลิตร นั่นเอง อันนี้มันก็คือการหารสั้นธรรมดานะคะ อ่า ต่อมามาดูกันในหน้าถัดไปคือหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ คนเลี้ยงผึ้งเก็บน้ำผึ้งได้ เก้า ลิตร สี่ร้อยสิบหก มิลลิลิตร แบ่งใส่ขวด สี่ ขวดเท่าๆกัน แต่ละขวดมีน้ำผึ้งเท่าไร ถ้าเราไปเจอโจทย์อะไรที่ออกแนวเป็นการแบ่งออกครั้งละเท่ากันแบบนี้นะคะ มันคือการหารค่ะ ข้อนี้ก็เช่นกัน เราจะนำมาหารค่ะ ก็เขียนเลยว่าคนเลี้ยงผึ้งเก็บ น้ำผึ้งได้ เก้า ลิตร สี่ร้อยสิบหก มิลลิลิตร แบ่งใส่ ขวด สี่ขวด เท่าเท่ากัน อ่ะทีนี้เราก็มาตั้งหารแยกลิตรกับมิลลิลิตรเหมือนเดิมค่ะ เครื่องหมายหารสั้น เก้าลิตร สี่ร้อยสิบหก หารด้วยสี่ อ่ะตรงนี้ก็ขีดเส้นสองเส้นไปเลย รอไว้นะคะ ตรงนี้เขียนแต่ละขวด มี น้ำผึ้ง อ่ะก็เขียนรอไว้ อ่ะต่อมาเรามาหารทำการหารกันค่ะ นำสี่มาหารเก้า สี่ที่ใกล้เคียงเก้ามากที่สุดก็คือสี่ สอง แปด เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง หนึ่งเจอกับสี่กลายเป็นสิบสี่ สี่ที่ใกล้เคียงสิบสี่มากที่สุดก็คือสี่ สาม สิบสอง สิบสี่ลบสิบสองเหลือสอง สองกับหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด สี่อะไรให้ได้ยี่สิบเอ็ด ไม่มี มีตัวใกล้เคียงคือสี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดลบออกยี่สิบเหลือหนึ่ง หนึ่งกับหกก็เป็นสิบหก สี่อะไรให้ได้สิบหกก็สี่ สี่ สิบหก อ่ะก็แสดงว่าแต่ละขวดจะมีน้ำผึ้งก็คือสองลิตรกับอีกสามร้อย ห้าสิบสี่มิลลิลิตรค่ะ เสร็จแล้วในข้อที่สาม ต่อมามาดูกันที่ข้อที่สี่ค่ะ น้ำองุ่นปริมาตร สามสิบเอ็ด ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร แบ่งใส่ถังหมักสามถัง ถังละเท่าเท่ากัน จะได้ถังละเท่าไหร่ แบ่งอีกแล้วใช่ไหมคะ แบ่งออกข้างละเท่ากันก็แสดงว่าข้อนี้นำมาหารนั่นเอง เขียนเลยค่ะบรรทัดแรกว่าน้ำองุ่น ปริมาตร สามสิบเอ็ด ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร แบ่งใส่ถัง หมักสามถัง ถังละ เท่าเท่ากัน อ่ะ อันนี้เราก็เหมือนเดิมแยกหลักลิตรกับมิลลิลิตรนะคะ เครื่องหมายหารสั้น แล้วก็ สามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หารด้วยสาม ตรงนี้ขีดสองเส้นไว้รอ ตรงนี้เขียนสรุปรอได้เลย จะได้ถังละ อ่า เขียนเสร็จแล้วก็มาทำการหารได้เลยค่ะ นำสามไปหารสามก่อน สามอะไรให้ได้สามก็คือ สาม หนึ่ง สาม สามลบสามเหลือ ศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งก็คือ หนึ่ง สามหารหนึ่งไม่ได้ใส่ ศูนย์ หนึ่งลบศูนย์เหลือ หนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งเจอกันกลายเป็น สิบเอ็ด สามที่ใกล้เคียง สิบเอ็ด มากที่สุดคือ สาม สาม เก้า สิบเอ็ด ลบเก้าเหลือ สอง สองกับสองเจอกันเป็น ยี่สิบสอง สามที่ใกล้เคียง ยี่สิบสอง มากที่สุดก็คือ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ลบออก ยี่สิบเอ็ด เหลือ หนึ่ง หนึ่งกับห้าเจอกันเป็น สิบห้า สามอะไรได้ สิบห้า ก็คือ สาม ห้า สิบห้า ค่ะ แสดงว่าน้ำองุ่นแต่ละถังนี้ที่แบ่งออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ถังละ สิบ ลิตรกับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรนั่นเอง ต่อมาเรามาดูกันในข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้านะคะ แม่ซื้อน้ำมันพืชหกขวด แต่ละขวดมีน้ำมันพืช หนึ่ง ลิตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แม่ซื้อน้ำมันพืชมาทั้งหมดเท่าไหร่ อ่า ลักษณะโจทย์แบบนี้เนาะ มันจะเหมือนเป็นว่าการเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกันหลายๆครั้ง เราก็จะนำมาคูณกันค่ะ เหมือนเดิมแยกหลักลิตรกับมิลลิลิตรค่ะ แบบนี้เนาะ แล้วเราก็เขียนในสิ่งที่โจทย์ให้มาเนาะ อ่ะ เราก็จะนำ หนึ่ง ลิตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เป็นตัวตั้ง เขียนเลยว่าน้ำมันพืช มีปริมาตร ขวดละ หนึ่ง ลิตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร บรรทัดที่สองเขียนว่าแม่ซื้อ น้ำมันพืช หก ขวด อ่ะ เราก็มาคูณ ขีดเส้นหนึ่งเส้นด้วย อ่ะ เขียนสรุปรอตรงนี้เลยก็ได้นะคะ แม่ซื้อน้ำมันพืช อ่า พืช มาทั้งหมด อ่ะเดี๋ยวเราก็มาคูณกันนะคะหกคูณศูนย์ได้ศูนย์ หกคูณห้าได้สามสิบใส่ศูนย์ทดสาม หก สอง สิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า หกคูณหนึ่งได้หก หกลิตร หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตร หรืออีกคำตอบหนึ่งก็คือเจ็ดลิตรกับห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ ตรงนี้ใส่หรือไว้นะคะ ตอบเลขไทยเลยก็แสดงว่าแม่ซื้อน้ำมันพืชมาทั้งหมดเจ็ดลิตรห้าร้อยมิลลิลิตรนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วในแบบฝึกหัดนี้นะคะ เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุในลักษณะของโจทย์การคูณการหารนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบหก กับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ